เปาเข้าเสมอครับอังเปามาที่เสมอได้สิบสองต่อนะถ้าใครลงเสมอ หน้าเอ็ด โอ้ยปอกแปดปอกแปดนี่ไงหางมันมาหางมันมาคนดูหางมันมาฮะบอกเลยว่าสวยสวยสวยงามตามหางต่อ
Work on them, trigger finger in the air, I put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะนะครับผมก่อนอื่นก็ขอสวีดัสสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Evolution Official กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมเอาทุนมา พันสามร้อย นะครับเอาทุนมา พันสามร้อย เออทุนหลักพันนิดๆนะฮะ เออเอาใจสายทุนน้อยก็หน่อยเอาใจสายทุนน้อยก็หน่อยนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะปั้นขึ้นไหมคนดูนะ เล่นบาร์สายฟ้าไปหลายคลิปแล้วนะครับเล่นบาร์ธรรมดาบ้างเออเล่นบาร์ธรรมดาบ้างแบบไม่เสียค่าตงนะครับเสียแค่ตงฝั่งแดง ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ยมา ลุย speed บาร์ครับห้องที่ผมเลือกก็เป็น speed บาร์นะเออจะได้เร็วๆหน่อยนะครับอ่ะมาถึงก็จัดแดงไปก่อนแล้วกันสักสองร้อยห้าสิบอ่ะ นะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้คนเกาหลีเขาพิมพ์อะไรกันเนี่ยคนจีนหรือไอคนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลีเนี่ย อืมหกแต้ม หกแต้มสวยๆมาก่อนไม้แรกเออ เปิดมาดีครับเปิดมาดีสวยงามเนี่ยเพราะว่าเขาไพ่มันมาปิงปองอยู่นะคนดู เออเขาไพ่มาปิงปองอยู่นะอย่างนี้อ่ะพี่ตามต่อ ตามต่อเลยครับอย่างนี้ไปสัก อืมสี่ร้อยไม้นี้ไปสักสี่ร้อย เออไม้นี้เดินสักสี่ร้อยโอ้โหเปลี่ยนคนพอดีเปลี่ยน dealer เขาให้เนี้ยคนเมื่อกี้กำลังแจกไพ่สวยๆเลย นะคนเมื่อกี้จั่วจั่วดีจั่วดีมากนะครับเปลี่ยนคนนี้อ่ะมาคนนี้อาจจะจั่วดีกว่าเดิมก็ได้นะ นะเขาไพ่มันมาปิงปองคนดูลุ้นไม้นี้น้ำเงินมาไหม คิง อุ้ยป๊อก ป๊อกสวยงามครับไม้นี้มาอีกแปดร้อยมาอีกแปดร้อยหูคนนี้จั่วดีกว่าเออคนนี้แล้วว่าจั่วดีคนนี้จั่วดีกว่านะครับอ่าเขาไพ่ปิงปองมันมาสวยว่ะคนดู เขาไพ่ปิงปองมันมาสวยครับไม้นี้เสียวๆมันตัดเหมือนกันนะไปสักสองร้อยแล้วกันครับไม้นี้อ่ะใครที่ดูเขาไพ่ปิงปองไม่เป็นขึ้นรูปให้ดูเหมือนเดิมนะครับนะติดตามพี่ทุกคลิปก็พี่ก็ให้ความรู้ทุกคลิปนะครับอ่ะเขาไพ่ปิงปองดูกันประมาณนี้อ่ะลุ้นไพ่กันต่อครับ ปอกไหมปอกอีกแล้วเหรอปอกแปดโอ้โหสวยงาม เออคนนี้จั่วไพ่ดีคนนี้จั่วไพ่ดีนะครับกดไลค์ให้เลย <laughs> คนนี้จั่วไพ่ดีนะ มาปิงปองมันมาสวยป่ะคนดูไหลๆตามไปก่อนแล้วกันนะไหลๆตามไปก่อนไม้นี้ผมไปร้อยเดียวพอนะครับไม้นี้ไปร้อยเดียวพอนะ เพราะว่าอืมปิงปองมันมาแบบ ห้าตาหกตาแล้วอะปิงปองมาห้าหกตาแล้วอะเสียวๆมันตัดเหมือนกันครับอุ้ยป๊อกแปดอีกป๊อกแปดอีกโอ้โหยันเสมอ โอ้โห ยันเสมอได้ครับยันเสมอได้อะถ้ามาเสมออย่างนี้มีสิทธิ์เขาไพ่เปลี่ยนเหมือนกันนะ เออที่ผมจะเจอมาเนี่ยเขาไพ่เนี่ยพอเขาไพ่มันมาแล้วเจอเสมอเนี่ยมีสิทธิ์เขาไพ่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับเราไปแค่ยังยังเอออย่างเชิงพอไปสักร้อยหนึ่ง นะครับอย่างเชิงพอนะ สองแต้ม เฮ้ยเหมือนกันเว้ย เอาหน่อยอุ้ยก้าวหลังเก้าแต้มมาดี คนนี้จั่วไพ่ดี <laughs> คนนี้จั่วไพ่ดีนะฮะปิงปองมันไหลว่ะคนดูปิงปองมันไหลครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอู่ปิงปองไหลหกเม็ดครับ ปิงปองไหลหกเม็ดไม้นี้พี่เดินแดงต่อนะเพราะว่าปิงปองมันยังไหลอยู่เนี่ยปิงปองมันยังไหลอยู่นะยังไม่ตัดเออปิงปองมันยังไม่ตัดครับเขาไพ่มาสวยฮะเขาไพ่มาสวยมากคนดู เออโอ้โหหน้าแปด โอเค ห้าแต้ม โอ้โหเก้าโอ้โหจั่วห้าโอเคเขาไพ่ตัดครับเนี่ยที่ผมเสียวๆเห็นไหมที่ผมไม่กล้าใส่ไม้หนักเพราะว่ามันมาแบบปิงปองมันไหลยาวแล้วอะพอมันไหลยาวแล้วมันมีโอกาสตัดแน่นอนครับ เอออยู่ที่ว่ามันจะตัดช่วงไหนแหละแต่มันเพิ่งตัดนี่ไง มันเพิ่งตัดนะถ้าอย่างนี้พี่เดิน อ่ะเดินแดงไปสักสามร้อยก่อนครับ ตอนนี้เขาไพ่ยังดูไม่ออกนะว่ามันจะออกไปทางไหนนะ เขาไพ่ยังดูไม่ออกฮะ เจ็ดเหรอ โอเค โอเคปอกเก้าโอ้โหปอกเข้าบ่อยจัดจัดปอกเข้าบ่อยจัดจัดเออมาอีกห้าร้อยฮะ สวยอยู่สวยอยู่อ่ะถ้าขึ้นอย่างนี้ครับถ้าขึ้นอย่างนี้มีสิทธิ์ออกสองตัดหรือสองติดได้หมดเลยครับ มีสิทธิ์ออกสองตัดหรือสองติดได้หมดเลยเพราะฉะนั้นพี่เลือกน้ำเงินก่อนพี่เลือกน้ำเงินก่อน นี่ฮะ อ่า มีสิทธิ์ขึ้นสองตัดนะใจพี่มาสองตัดเลยเดโอ้โหฝั่งนู้นป๊อกอีกโอเคเข้าสองติดนะคนดูนะครับขึ้นเขาไพ่อย่างนี้เข้าสองตัวติดครับถ้าสองตัวติดอย่างนี้พี่ตัดน้ำเงินเลยครับ ตัดน้ำเงินเลยครับห้าร้อย เนี่ยตัดน้ำเงินเลยห้าร้อยนะอ่า มาไหมสองติด อืมคนตามสองติดค่อนข้างเยอะครับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในโต๊ะเนี้ยลงน้ำเงินหมดเลย นะครับคนน่าจะตามสองตัวติดอะนะเขาไพ่มันมา เก้ามา ป๊อกอีกทีไปโอ้โหป๊อกอีกป๊อกอีกสวยๆห้าร้อยนี่ไง เออ เขาไพ่มันมาครับ อ้าว เหมือนเดิมครับ สองตัวติดดูกันยังไง ขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ พี่เข้า พี่ตามสองติดต่อเลยนะ พี่ตามสองติดต่อเลย ห้าร้อยนะครับ เดินน้ำเงินต่อนะครับ อ่า นะครับ นะ แต่ทุกเขาไพ่อะคนดู ทุกเขาไพ่มันแค่ช่วยให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น ช่วยให้เราดูไพ่ง่ายขึ้น แต่ยังไงอะ ทำไงพี่ว่าอยู่ที่ดวงอยู่ดีนะครับ เออ โอ้ สี่แต้ม สี่แต้ม เอาหน่อย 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 เอาหน่อยลูก เออ เก้าหลัง โอ้โห สวยๆ มาอีกห้าร้อย มาอีกห้าร้อยครับ สองติดมาครับ สองติดไหลครับ นะ ถ้าสองติดไหลพี่ตาม พี่เดินแดงต่อ เดินแดงต่อครับ ถ้าสองติดไหลอย่างนี้ อืม ถ้าสองติดไหลอย่างนี้พี่เดินแดงต่อฮะ มา โอ้โห แล้วคนตามสองติดดูดิ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโต๊ะเนี้ย เออ ตามสองติดกันหมดเลยฮะ มา สวยๆ อืม หน้าสอง โอเค สองแต้ม โอ้โห ฝั่งนู้นเก้าแต้ม อืม แปดตามไม่ทันครับ โอเค สอง สองติดเปลี่ยนนะ ตอนนี้สองติดเปลี่ยนมาขึ้น อื้อหือ น้ำเงินสามตัว เสียวเลยว่ะ ไม้เนี้ย มีสิทธิ์ตัดหรือไม่ ไม่ตัดก็ได้ว่ะ ไม้เนี้ย พี่เกยไปสักร้อยห้าสิบก่อนนะ ยัง อย่างสักร้อยห้าสิบก่อน อืม อย่างไปสักร้อยห้าสิบก่อนนะครับ ถ้าน้ำเงินมาไม้เนี้ย ถ้าน้ำเงิน ถ้าน้ำเงินเข้าไม้นี้ ไม้หน้าผมเดินน้ำเงิน โอเค น้ำเงินมาจริงด้วยครับ ไม้หน้าผมเดินน้ำเงินเลยนะครับ ไม้หน้าผมเดินน้ำเงินเลยนะ ถ้ามาอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ไปสักพันหนึ่งครับ อืม น้ำเงินมาผมเดินน้ำเงินเลย นะ ลุ้นเข้าหางมังกรนะคนดู เออ ลุ้นให้เข้าหางมังกรครับ อุ้ย อั่งเปาเข้า อั่งเปาเข้าเสมอครับ อั่งเปามาที่เสมอได้สิบสองต่อนะ ถ้าใครลงเสมอ หน้าเอ็ด โอ้ย ปอกแปด ปอกแปด นี่ไง หางมันมา หางมันมา คนดู หางมันมาฮะ บอกเลยว่าสวยสวยสวยงาม ตามหางต่อ ถ้าอย่างนี้ตามหางต่อเลย ถ้าอย่างนี้ผมตามหางต่อเลยไปสี่ร้อยครับ ถ้าอย่างนี้ตามหางต่อเลยนะ เออ ไหลไปไหลไปลูก อย่าเพิ่งตัด ไหลไปอย่าเพิ่งตัด ไหลไป หางมังกรมา ไหลยาวๆไป สิบมา ห้า ห้า ยังไง ห้า จั่วสาม จั่วสี่ จั่วสาม จั่วสี่ อือหือ โอเค ไม่เจอแต่ฝั่งนู้น บอดนะ <laughs> โอเค หางไหลคนดู หางไหลครับ ถ้าอย่างนี้หางไหลเราตามหางไปก่อน เราตามหางไปก่อนนะ ไม้นี้ผมไปสามร้อยพอ นี่ครับ ไม้นี้ไปสามร้อยพอ นี่ครับ ไม่อยากตามเยอะ ไม่อยากตามเยอะ เสียวมันตัดเหมือนกันนะ อ่า เสียวมันตัดเหมือนกันครับ หางมังกร นะฮะเขาไพ่นี้แบบเขาไพ่ฮิตยอดนิยมเลยอ่ะใครๆก็ต้องรู้อ่ะถ้าใครเล่นบาร์นะ หางมังกรเนี่ย อือหือแต้มเดียว โอเคหางตัดครับ หางตัดนะ อ่าหางตัดโอเคเดี๋ยวขึ้นรูปหางมังกรให้ดูก่อนนะครับที่พี่ตามหางมังกรเมื่อกี้ดูกันยังไงนะครับอ่ารูปประมาณนี้เลยเอาไว้ช่วยดูช่วยตัดสินใจกันนะ เอ่อมาอย่างนี้พี่เดินแดงก่อนห้าร้อยนะครับถ้ามาอย่างนี้เดินแดงก่อนห้าร้อยเออหางตัด อืม ถ้าหางตัดปุ๊บอะถ้าหางตัดปุ๊บอะสีที่มันตัดอะมันจะชอบเบิ้ลเว้ย เออที่พี่ที่พี่จะเจอมานะมันจะชอบเบิ้ลเว้ย ยังไงโอ้โหป๊อกแปดอีกแล้วป๊อกเกือบทุกตา ป๊อกเกือบทุกตาฮะป๊อกเกือบทุกตาฮะเออเนี่ยแล้วมันออกเบิ้ลจริงด้วยครับแล้วมันออกเบิ้ลจริงด้วย อืม เออ ไม้นี้เหรอ ไม้นี้เสียวๆอยู่ไม้นี้เสียวๆอยู่มาตัดไปสักร้อยหนึ่งครับตัดไปสักร้อยหนึ่งตัดน้ำเงินไปสักร้อยหนึ่ง อืม ตัดน้ำเงินไปสักร้อยสิบมา หกแต้ม โอ้โหเจ็ดไข่เย่งโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แดงไหลเหรอแดงไหลเหรอมีสิทธิ์แดงไหลนะเนี่ยมีสิทธิ์แดงไหลนะเนี่ย เออ อืมโอเคไม้นี้ไปแดงครับสองร้อยลุ้นแดงเผื่อแดงมันไหลนะ พี่คิดว่าแดงน่าจะไหล ไหลไหม ยังไง ฮึบ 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 อืมสี่ โอเคเก้าแต้มสวยๆแดงไหลครับอย่างนี้แดงไหลโอเค ประมาณนี้เลยโอเคสวยงามมากครับ pattern สวยจริงห้องนี้อ่าแต่ตอนนี้คือมาดูกำไรเราก่อนตอนนี้เราขึ้นมา สี่พัน ครับพี่เอาทุนมาแค่พันพันสามนะเออพันสามตีไปกลมๆพันหนึ่งอ่ะเอาทุนมาพันหนึ่งอ่ะตอนนี้กำไรคือกำไร สามพัน ครับกำไร สองพันเจ็ดร้อย เออตีกลมๆกำไร สามพัน อ่ะเออพี่พอใจแล้วนะครับผมพอใจแล้วนะครับอ่าผมสอนทุกคลิปนะใครที่ดูคลิปผมนะครับผมสอนทุกคลิปนะไม่ได้มาเล่นแบบเวอร์วังอลังการเหมือนช่องอื่นๆนะผมเล่นผมสอนตลอดว่าเล่นได้แล้วออกได้แล้วถอนได้แล้วเลิกนะครับไม่ต้องไปอยู่กับมันนานครับของพวกนี้เนี่ยเอาทุนมาพันเดียวเนี่ยกำไร สามพัน เนี่ยพอแล้วนะครับ <laughs> พอแล้วจริงๆอ่ะพอได้ตั้งแต่กำไร สองพัน แล้วเออนะครับไม่ต้องอยู่กับมันนานนะครับคลิปนี้ผมพอใจแล้วนะครับเอาไว้เท่านี้ละกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่นให้ดูอีกนะครับนะเออคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม